สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ สรุปรางวัลบอลโลก สองพันยี่สิบสอง คลายสงสัยเมสซี่ สวมผ้าคลุมดำชูถ้วยแชมป์บอลโลก สรุปรางวัลฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์คลายสงสัยเมสซี่ สวมผ้าคลุมดำชูถ้วยแชมป์บอลโลก ไม่ใช่ว่าใครจะหาใส่ได้ง่ายๆ สรุปรางวัลบอลโลก สองพันยี่สิบสอง คลายสงสัยเมสซี่ สวมผ้าคลุมดำชูถ้วยแชมป์บอลโลก ปิดฉากการแข่งขันได้อย่างอลังการจริงๆ สำหรับบอลโลกกาตาร์ สองพันยี่สิบสอง ที่ปีนี้แชมป์บอลโลกตกไปเป็นของอาร์เจนตินาที่ในครึ่งแรกนึกว่าจะกินหมูซะแล้ว เพราะทัพฟ้าขาวทำเกมได้ดีกว่าจะบุกได้ประตูนำฝรั่งเศส สองต่อศูนย์ จากลูกจุดโทษของลิโอเนลเมสซี่ และยิงลูกสวยๆจากอังเคิล ดิมาเรีย แต่เมื่อครึ่งหลังผ่านไป เจ็ดสิบเก้า นาทีทัพตราไก่มาได้ลูกตีตื้นจากลูกจุดโทษและเป็นคีลีน เอ็มบัปเบ้ซัดไม่เหลือจนเวลาผ่านไปเพียง สอง นาทีฝรั่งเศสได้ลูกฮึดแย่งบอลจากเมสซี่ได้ก่อนทำเกมกันอย่างสวยงาม มาร์คครูส ตูราม ครอสสวยๆ ไปทางด้านซ้ายให้กับคีลีน เอ็มบัปเบ้ซัดเข้ากรอบอีกครั้งตีเสมอ สองต่อสอง กระชากถ้วยแชมป์ออกจากมืออาร์เจนตินาให้กลับมาลุ้นกันต่อ ดราม่าของเกมยังดำเนินต่อไปเมื่อทั้งเมสซี่และเอ็มบัปเป้ต่างทำประตูให้ทีมชาติเพิ่มขึ้นอีกในช่วงต่อเวลาพิเศษแต่ยังไม่สามารถหาผู้ชนะได้จึงต้องตัดสินกันที่การดวลจุดโทษและเป็นอาร์เจนตินาที่แม่นยำและการทำผลงานได้อย่างดีของดามีน เอมิเลียโน มาร์ติเนส ผู้รักษาประตูอาร์เจนตินาฟ้าขาวจึงชนะด้วยสกอร์ สาม ด้วยสกอร์ สามต่อสาม ฝรั่งเศสทำให้เมสซี่ชูถ้วยสมใจ สรุปรางวัลส่วนตัวของนักเตะในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ นักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ ลิโอเนล เมสซี่ ทีมชาติอาร์เจนตินา ดาวซัลโว แปด ประตู คีลีน เอ็มบัปเป้ ทีมชาติฝรั่งเศส ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม ดาเนีย ดาเมียน เอมิเลียโน มาร์ติเนส ทีมชาติอาร์เจนตินา ดาวรุ่งยอดเยี่ยม เอนโซ เฟร์นันเดส ทีมชาติอาร์เจนตินา โดยการรับแชมป์ของอาร์เจนตินา เมสซี่กัปตันทีมได้รับเกียรติจากชีคตามีน บิน ฮามัด บิน เคาะลีฟะห์ อัตซานี เจ้าผู้ครองรัฐพระองค์ที่เจ็ดแห่งรัฐกาตาร์เป็นคนสวมชุดคลุมสีดำให้ ซึ่งเสื้อคลุมที่เมสซี่สวมนั้นมีชื่อว่า บิชซึ่งเป็นเสื้อคลุมแบบดั้งเดิมของผู้ชายที่ได้รับความนิยมในชนชาติอาหรับและมีการเปิดเผยว่าเป็นชุดที่สวมใส่กันมายาวนานนับพันปีแล้ว นอกจากนี้สำหรับบิชยังถูกใส่กันในวาระโอกาสพิเศษที่เป็นงานมงคลของชาวอาหรับ และไม่ใช่ทุกคนจะได้สวมใส่ เพราะมีเฉพาะชนชั้นสูงเท่านั้น ซึ่งการที่เมสซี่ได้สวมนั้นถือเป็นการให้เกียรติสูงสุดจากเจ้าภาพกาตาร์นอกจากรางวัลส่วนตัวที่นักฟุตบอลจะได้รับแล้วยังมีอีกหนึ่งรางวัลที่ทีมชาติอื่นๆได้รับอีกนั่นก็คือทีมชาติอังกฤษ ซึ่งพวกเขาได้รับรางวัล Fair Play Trophy ซึ่งรางวัลนี้ตกเป็นของสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษที่ได้ใบเหลืองหนึ่งใบและไม่โดนใบแดงไล่ออกจากสนามแม้แต่คนเดียว อย่างไรก็ตามหนึ่งใบเหลืองของอังกฤษมาจากเฮนรี่แม็กไกที่ทำฟาวล์ใส่อองตวนกริสมัน แนวรุกทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งสิงโตคำรามพ่ายตราไก่ หนึ่งต่อสอง ในเกมรอบ แปด ทีมสุดท้ายนั่นเอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ